ทำไมก่อนทำตาผมจึงแนะนำให้หลับให้พักผ่อนให้เพียงพอ อย่าอดนอน อย่านอนดึกเลยนะครับ เพราะว่าการหลับพักผ่อนเพียงพอเนี่ยจะทำให้ลักษณะเลือดแล้วก็ความดันในร่างกายเราปกติดี ถ้าเรานอนไม่เพียงพอหรือหลับดึกหรือหลับไม่สนิทก็ตามเนี่ยจะมีผลต่อความดันนะครับ ความดันเราจะสูงกว่าปกติ ความดันสูงปกติน่ากลัวยังไง คือจะทำให้เลือดออกเยอะนะครับ ในการทำตาเนี่ยซึ่งมีเส้นเลือดเยอะมากๆเนี่ยถ้าเลือดออกเยอะเนี่ยโอกาสบวมช้ำและการหายหลังทำก็จะทำให้ใช้ระยะเวลานานขึ้น การพักฟื้นนานขึ้นนะครับนอกจากความดันสูงแล้วนะครับ เราก็จะมีอีกประเด็นหนึ่งก็คือ1ภาวะง่วงนอนอาจจะมีภาวะกล้ามเนื้อตาอ่อนแรงร่วมด้วยเนี่ยเราอาจจะมาเพลียในระหว่างการผ่าตัด ซึ่งพอเรามาเพลียในการผ่าตัดเนี่ยเราก็จะสลึมสลือเวลาเราเช็คกล้ามเนื้อตาหรือแม้กระทั่งบอกให้หลับตาลืมตาเนี่ยเราอาจจะลืมตาได้ไม่เต็มที่ในภาวะปกติ ถ้าเราไม่เทียบเท่าในภาวะปกติเนี่ยมันอาจจะทำให้การประเมินในการทำชั้นตาหรือแม้กระทั่งกล้ามเนื้อตาในการเบิกตาเนี่ยมีความไม่เหมาะสม ซึ่งอาจจะมากเกินไปหรืออาจจะน้อยเกินไป ซึ่งจะมีผลได้หลังจากที่เรามาผ่าตัดเรียบร้อยหมดแล้วแล้วฟื้นตัวเรียบร้อยเนี่ยมันก็จะทำให้ชั้นตาสองข้างหรือตาดำเนี่ยไม่ได้เป็นตามที่เราต้องการได้นะครับ อาการหลังทำศัลยกรรมที่ทุกคนต้องเจอนะครับ บวมจนตาปิด ม่วง เขียว ช้ำ และที่สำคัญ บางคนออกไปเจอใครไม่ได้เลย หลังจากที่เราบวมช้ำกันนานนะครับ เราก็เลยจำเป็นที่จะต้องหาสิ่งที่มาทดแทน เพื่อที่จะช่วยทำให้เรากลับมาใช้ชีวิตได้ฟื้นตัวได้เร็วขึ้น ใช้ชีวิตกลับไปสู่สังคม แล้วก็ในการทำงานเราได้เร็วขึ้น ทางผมก็เลยได้คิดค้นนะครับ ผลิตภัณฑ์ที่สามารถที่จะช่วยทำให้คุณกลับไปฟื้นตัวได้เร็ว ไม่ว่าคุณจะทำความสวยอะไรก็ตามเนี่ยเราก็สามารถกลับไปทำได้นะครับผมฟื้นตัวได้ไวสวยได้ไวกลับไปสู่สังคมได้ไวสิ่งนี้คือสิ่งที่ผมทำให้คุณและค้นหาให้คุณนะครับคอลลาพี